สวัสดีครับ บ่าวเป้ ลำดวน channel ครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งเล่นอยู่ที่ดอนปู่ตาครับ บรรยากาศเย็นดีครับยามเช้าๆนะครับ มื้อนี้เป็นอังคารแรกของเดือนห้านะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นสิไปอยู่นำบ้านนะครับเพิ่นสิออกมาอยู่นำป่านะครับว่าง่ายๆคือกินข้าวป่านั่นแหละครับ เพิ่นทำมาแต่แต่สมัยโบราณนะครับ เพิ่นก็แยก กันไปหลายที่ครับ ไปหลายหม่องนะครับ อยู่ไสก็ได้นะครับแต่อย่าอยู่นำบ้านครับมื้อนี้ครับ เป็นความเชื่อของเพิ่นเนาะ แต่บ่เป้เลือกมานี่ครับมาป่าดอนปู่ตาครับ เพราะว่าไกลบ้านนำ เพราะว่า ก็ที่เลือกบ่อนนี้เป็นหยังบ่ครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงพายุนะครับ ไปใกล้หลายก็บ่ได้นะครับเพราะว่าพายุมาเราก็ได้เข้าบ้าน เข้าหยังทันนะครับ เพิ่น รถเป็นทิศทางก็เพิ่นเอามาจอดไว้ครับ ไปไหนเนาะ
อ่าโอ้ยมาจากง่วงไปลาม
มาไปลาม
อ่า
ว้าเย็นดีวะ
เย็นดีนี่โอ้ผมหญิงเย็นแห้งนี่
โอ้ นี่แหละเพิ่นสิมานี่ละ
เออ
ห้อยก็ถือมีดไปตะยานแท้
มาเตลามงัว
ว่าถือมีดไปตะยานแท้
เพิ่นเพิ่นสิมานี่บ่มื้อนี้
เพิ่นสิมานี่บางส่วน
โอ้มากินข้าว
เพิ่นสิมากินข้าวปลานี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นสิมานี่เป็นบางส่วน
โอ้แล้วก็ไปปลาบางส่วน
ไปทางเป็นตกทางเป็นออก
เออออก แล้วยังไงกินลาบหมู
ว้ายง่ายๆขนมนี่ละ
ขนมเนาะ ไข่กับไข่มดแดงเนาะ
อืม
เฮ้ย
แล้วแต่กินหยังก็ได้มื้อนี้แต่อย่ากินนำบ้าน
เออ
ว้ายมื้อนี้พายุสิเข้านี่ไปหยังใกล้แท้เนาะ
แมนพายุที่เขาจะม่วงบ่ล่ะ
เขาว่าที่มาได้ขึ้นมันเห็นนี่นี่กำลังก่อตัวอยู่นี่
อืมเนาะคุณคือมากเลย
กำลังก่อตัวอยู่เนี่ย
เฮ้ย
มืดตึบ
เพราะไงเห็นแต่รถคนคนไปใส่แล้วนี่
จากรถไฟแล้วนะ
รถเพราะไง รถพอ
บ่เขาจำบ่
เออพอ
คนบ่เห็นเห็นแต่รถจก
เออ
<laughs> เห็นแต่รถจกจอกอยู่
รถจก
รถจก คนในทางก็มันอยู่ได้มาอยู่นี่เนาะนี่เนาะ
เพิ่นมา อ่านทางที่นั่นเอาดินถมไรทาง
เอาดินถมไหลทาง
อืม
โอ้นั่นบ่
เออ
คนนี้ลาดลาดย่างไปเดือนพฤษภา
ลาดเออลาดย่างมันวางสั่นละ
มันก็เย็นดีอีหลีได้ไรอยู่นี่ก็ได้
ว้ายลมเลือดนี่แล้วนี่กกแต่กกหยัง
เนี่ยไอ้ถายุทธก็มานอนนี่วะถายุทธ
กกแต่ ต้าน
ถายุทธก็มานอนนี่
โอ้ย เออ
เราไปอันนี้อะดอ หากยังล่ะนั่น
ตากหา หารางวัลที่คนเพิ่นสิมากินข้าวป่ากระถากให้เพิ่นเพื่อเพิ่น
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเพื่อเพิ่นมาพ้อเออ
โอ้ให้เพิ่นรูปบ่ โอ้
เพิ่นมากินข้าวป่าอยู่นี่เพิ่นก็สิได้โชคได้ลาภไปเมื่อ ถือหวยรวยเบอร์กันทุกคน นี่เห็นบ่นี่ก็ออกออก ออกเลข รางวัลรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่เด้นี่
<laughs>
เห็นบ่นี่
แล้วแต่ความเชื่อบ่
เออ นั่นเห็นบ่นี่
เอา
ถ้าออกเห็นเลข
ใช่
เห็นถ้าออกก็เห็นเลขแปดแล้วนั่น
ฮะ
นั่น
เฮ้ แอดดีวะ
เออ แปดสี่ตัวนั้น
เอาแป้งมาทาก่อน
น้องครับแป้งแป้งแป้งท่าแป้งมา
เนี่ยต้องเอาแป้งมาทาก่อน
มันมาอยู่นี่เพิ่นก็ได้ได้รางวัลแล้วโศกได้ลาภเมื่อ วันที่หนึ่งก็สิ ถือตัว อ่า
เขามากินข้าวปลาแต่มากินขนม
อืม
เจ้าของมากินขนม
อ่า
เขามากินข้าวปลาเจ้าของมากินขนม ขนมป่า
ขนมปลา
ไปกับปลาเฮือนเนาะ
เออ
ปลาไผ่
ขนมปลา
ว่าแต่ก่อนหมองนี่ปลาปลาทึบแห้งไหน
เออ
แต่ก่อนหมองนี่ปลาทึบแห้ง
เป็น
มันเฮ็ดทางก็เลย ก็เลยบ่ทึบ ฝุ่นสารหนึ่ง เพิ่นบ่ทันมากันนะครับ บ่าวเปออกมาก่อน เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นก็ที่ทยอยออกมาเพราะว่าเพิ่นไปหลายหม่องครับ เพราะว่าย่านพายุนำแน่เพิ่นก็สิบ่ใกล้ไปบ่ใกล้จากหมู่บ้านปานใดดอก ตอนนี้รถก็เฮ็ดถนนขึ้นมาจอดไว้ แต่ก่อนหม้องนี้ป่าทึบเด้ครับเป็นป่าทึบแห้ง บ่าวดอนปูต้าแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้ เพิ่นก็กวาดกระถางออกจักหน่อยก็เลยกว้าง ก็เลยเบิ่งแจ้งๆแหน่จึงได้ขึ้นชื่อว่าป่าคือเก่าล่ะ
อืมลมเย็น ลม
ไหว้เทวดาประจำทิศบ่
อืมเทวดาประจำทิศ เทวดาประจำทิศ
ไปไปเรื่อยๆเรื่อย
ประจำวันล่ะเป็นประจำทิศมันเป็นอยู่ทิศ ประจำวัน อยู่ทางทิศอาคเนย์
โอ้พ่อใหญ่อะไรเครื่องครัวหลายอย่างหลายแนวตัวนี้
เออหรือทิศอีสานเออ
ไม่ได้กันคือคือว่าจะมาหนึ่งตัวหนึ่งตัวนึง
แหงมือเช้าของมันเรียนของไปส่งแต่เพื่อนมาคนเหม็นมันเรียนกลับเจ้ามันออก จุดเทียนก่อน บัวเป็นหยังดอกเรื่องของเพิ่นเออ เรื่องของเพิ่นดอกฟ้าฝน ปักดอกไม้ จุดเทียน สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันตุภนโตเยเทวา ข้าแต่เทวดาเจ้าทั้งหลาย คุณเจ้าที่ พระแม่ธรณี เออมือนี้วันนี้ก็คือว่าเป็นวันเออ อังคารเดือนห้าเกิดวันอังคารขึ้นเก้าค่ำ ปีเถาะ เกาะได้เปลี่ยนเป็นปีมะโรงข้าพเจ้าทั้งหลายลูกบ้านทั้งหลายจะขออ่อนง่ายบ้านเพื่อแก้กลแก้กลแก้เคล็ด เพื่อให้มีความราบรื่นอยู่ดีมีแรง และมีอายุ มั่นขวัญยืนปลอดปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอบอกกล่าวเทวดาประจำวัน ประจำทิศทางทิศอาคเนย์ ขอสาธุสาธุ มันไม่ได้นอน อ่า
อ้าวไป
แจกแจกคน แล้วนั่นก็ไปสักพักหนึ่งเบิ่งอากาศบดีให้กับก้าวอังคารโอ้เดี๋ยวบอกว่าได้กินข้าวก็กลับบ้านก็ได้
เออ
หรือกินตามนี้เฮาเฮ็ดไปเตรียมไปก็กิน ม่วนกันไป
มาฮอดนะครับพี่น้อง อืม อ่านเงินหลาย เงินหลายเลยนะ โอ้ยบ่กล้าฮอดดีทายว่าใดเด้อเด้ฟ้าห้องคึมคึม ทาย เอาดอกไม้ธูปเทียนให้เพิ่นแหน่
ตามมามันยาก ตาก็เสีย
นี่ตกนี่นี่เฮ็ดนี่ปึ๊บเลยเนาะ
ขี่รถไปหาตรงนั้นเป็นหยังล่ะบ่กอด
หืม บ่ต้องไปหับแล้วดอกเราขาเหยาวยศ
บ่ไปหักดอกไม้นั่นนะ
อ๋อ
เท่านั้น
โอ้นึกว่าได้ไปหับวัยรุ่น
ไปหักโพดไปหักดอกไม้ นั่นหนาเฮือนเท่านั้นมาใส่แจกัน
ไป นี่ได้วัยรุ่นเพิ่นขี่รถคล่อง
ไปล่ะ
นี่เด้วัยรุ่นเพิ่น เออบอกที่หลายเฮือนผู้ใดพอ
อุ้ยหนาเฮือนเท่า
มาเฮือนมันยังเพิ่ง ไปตัวที่
โกมันย่อมนั่นเห็นบ่โก
เราสอนยางนี้อีกตัว
อืม
ที่บอกมาทางเฮือน
หอนมาเพิ่นเย็นของแม่เอ้ย
หอนมาเพิ่งเย็นของแม่เอ้ย